ศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับในศึกวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบสาม เป็นหนึ่งค่ำคืนครับที่แฟนๆมวยจำนวนไม่น้อยครับเฝ้าหน้าจอรอดูการ comeback กลับมาในรอบ หนึ่ง ปี สิบ เดือนของ The Angel Warrior พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ แล้วทำไมครับแฟนๆถึงเฝ้ารอคอยการกลับมาของเขา ในคลิปนี้ครับเราจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เพียงแค่แฟนๆมวยชาวไทยเท่านั้นนะครับที่ถามหาไฟต์การชกของพันธ์พยัคฆ์แม้แต่แฟนๆมวยชาวต่างชาติครับต่างก็รอคอยการกลับมาของเขาอยู่ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนมวยห้ายกต่างก็ยอมรับในความเก่งกาจของพันธ์พยัคฆ์ที่โดดเด่นไปด้วยจังหวะฝีมืออาวุธมวยพร้อมด้วยดีกรีสารพัดแชมป์ที่เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแชมป์ลุมพินีในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์แชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์และ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ และตำแหน่งที่สร้างชื่อให้กับพันธ์พยัคฆ์มากที่สุดครับคือยอดมวย สามพศ โดยเป็นนักชกยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตำแหน่งที่แฟนๆมวยจดจำและติดตัวพันธ์พยัคฆ์ตลอดมาและในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับพันธ์พยัคฆ์จะโคจรมาเจอกับฮิตแมนแห่งโรมาเนียซินเวียวีเตสอดีตคู่ปรับเก่าของเสกสรรอขวัญเมืองยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะและก้องไก่สอสมหมายโดยทั้งคู่จะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และเอาจริงๆแล้วครับวีเตสถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่แข็งและก็ไม่อ่อนจนเกินไปนักสำหรับไฟท์ comeback ไฟท์แรกของพันธ์พยัคฆ์ แต่มีแฟนๆมวยหลายๆคนครับอาจจะสงสัยกับสไตล์การชกของพันธ์พยัคฆ์ที่ครั้งหนึ่งยุคหนึ่งครับเคยถูกแซวว่าเป็นยอดมวยเกียร์อา แม้ว่าในไฟท์ท้ายๆก่อนจะหยุดยาวครับพันธ์พยัคฆ์พยายามจะเปลี่ยนแปลงสไตล์การชกขึ้นใหม่ครับให้ทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไฟท์ที่สามารถเอาชนะน็อกซาวาตไมเคิลด้วยการเตะก้านคอในยกที่สองก็น่าจะเพียงพอให้เครดิตกับการเปลี่ยนลุคของพันธ์พยัคฆ์ได้บ้างนะครับ หรือบางท่านครับอาจจะมองว่าหายไปนานเกือบสองปีจะสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่ครับก็ต้องบอกเรียนกันตามตรงเลยครับว่าหายไปสองปีมีผลกระทบแน่นอนแต่จะมากน้อยถึงขนาดไปต่อได้หรือไม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราก็ควรจะเปิดโอกาสดูไฟท์ comeback ไฟท์แรกของพันธ์พยัคฆ์ก่อนว่าเจ้าตัวจะไปได้ดีมากน้อยขนาดไหนหรือมีอะไรจะต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้าง และในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับติดตามชมไฟท์ comeback ไฟท์แรกของพันธ์พยัคฆ์กันได้นะครับในทุกแพลตฟอร์มของวันแชมเปี้ยนชิพ และนี่ครับอาจจะไม่ใช่การ comeback กลับมาของนักชกธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นครับแต่พันธ์พยัคฆ์ครับคือนักชกที่ถูกคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของวันมวยไทยในรุ่นฟลายเวทก็เป็นได้